ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
เปิดคลิปลึกเหตุศาลฏีกาให้ทักษิณขยายส่งคำชี้แจง ฟังชัดๆทำไมอนุญาต เผยเอกสารปปช.ส่งชุดเล็กไม่ได้ให้ชุดใหญ่ศาล จากที่มีการรายงานนัดไต่สวนค่ะวันที่ สิบสาม มิถุนายนนี้ โดยอดีตนายกไม่มาศาลแต่มีการมอบหมายให้กับทนายมาแทน พร้อมกับขอขยายเวลาในการยื่นคำชี้แจง ซึ่งก็มีเบื้องลึกเบื้องหลังอย่างไร สังคมก็คงจะสงสัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะที่ปปช.มีการส่งเอกสารไม่ครบ มีข้อเท็จจริงอย่างไร โดยก่อนหน้านี้ค่ะเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ได้มีการนัดฟังคำสั่งในคดีที่นายชาญชัยยื่นคำร้องขอให้ศาลไต่สวน กรณีที่กรมราชทัณฑ์อนุญาตให้นายทักษิณซึ่งถูกตัดสินจำคุก แปด ปี แต่ได้รับการลดโทษเหลือ หนึ่ง ปีออกจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจ โดยไม่ได้รับอนุญาตจากศาล งานประชาสัมพันธ์แผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองฉบับที่ หกทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกา ศาลฎีกาได้มีการอ่านคำสั่งคดีหมายเลขดำที่ บค หนึ่งทับสองห้าหกแปด ระหว่างอัยการสูงสุดคณะกรรมการตรวจสอบการกระทำที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่รัฐ โดยคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ผู้เข้าเป็นคู่ความแทนโจทก์ นายชาญชัยอิสระเสนารักษ์ผู้ร้อง พันตำรวจโททักษิณหรือนายทักษิณชินวัตรจำเลยสำหรับคำสั่งศาลฎีกามีช่วงหนึ่งว่าให้โจทก์จำเลยดังกล่าว ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครอธิบดีกรมราชทัณฑ์และนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจแจ้งให้ศาลทราบพร้อมกับมีการแสดงหลักฐานที่เกี่ยวข้องภายใน สามสิบ วัน นับแต่วันที่ได้รับทราบคำสั่ง กรณีที่ผู้ถูกร้องขอให้เพิกถอนคำสั่งศาลนั้น เมื่อผู้ถูกร้องไม่มีสิทธิ์ยื่นคำร้องต่อศาลกรณีจึงไม่จำเป็นต้องวินิจฉัยคำขอดังกล่าว ทั้งนี้ศาลจึงมีคำสั่งให้นัดพร้อมหรือนัดไต่สวนในวันที่ สิบสาม มิถุนายน เวลา เก้านาฬิกา ต่อมาเมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายวิญญัติชาติมนตรีทนายความของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้มีการเปิดเผยถึงกรณีศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ตั้งองค์คณะไต่สวนการบังคับโทษจำคุกของนายทักษิณที่ไปรักษาตัวที่ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจ และนัดไต่สวนในวันที่ สิบสาม มิถุนายนนี้ว่าจากที่มีข่าวออกมาจะมีการเลื่อนนัดไต่สวนในวันดังกล่าวนั้น ถือเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน ตนในฐานะทนายความของนายทักษิณได้ยื่นคำขอขยายเวลาส่งเอกสารคำชี้แจงต่อศาลออกไปก่อน สามสิบ วัน ซึ่งศาลได้กำหนดกรอบเวลาเป็นภายในระยะเวลา ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้ส่วนวันที่ สิบสาม มิถุนายน ตนในฐานะทนายความจะเดินทางไปยังศาลฎีกาตามนัดไต่สวน โดยที่นายทักษิณจะไม่ได้เดินทางไปที่ศาลด้วยตนเอง ขณะที่ในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้ ร้อยหกสิบแปด รองศาสตราจารย์ดรอานนท์สังวรวิทย์อาจารย์ประจำคณะสถิติประยุกต์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิด้าได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ถึงกรณีดังกล่าวโดยมีเนื้อหาบางช่วงสำคัญว่าการที่นายทักษิณชินวัตรขอเลื่อนคดีออกไปโดยอ้างว่าเอกสารจากปปชยังมาไม่ครบหรือมาล่าช้าและศาลฎีกาท่านยอมให้เลื่อนไปแต่ไม่เกิน ยี่สิบสาม หรือ ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้แต่ยังไต่สวนนัดแรก สิบสาม มิถุนายนนี้ตามเดิมผมเห็นว่าศาลฎีกาท่านทำถูกและขอให้กำลังใจศาลฎีกาเพราะการจะนำตัวผู้ละเมิดคำสั่งศาลโดยไม่ยอมติดคุกแม้แต่นาทีเดียวนั้นต้องทำไปโดยกระบวนการยุติธรรมที่ถูกต้องไม่ให้มีข้อโต้เถียงได้ดังนั้นการที่ศาลฎีกายอมให้เลื่อนเพื่อให้ฝ่ายจำเลยได้มีเวลานำเสนอเอกสารของปปช.จึงเป็นการดีหากศาลมีคำสั่งให้คุณทักษิณชินวัตรกลับเข้าคุกจะได้ไม่มีข้อโต้แย้งใดๆได้ผมจึงสนับสนุนครับนอกจากนี้ค่ะในวันเดียวกัน สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีรายงานข่าวเปิดเผยถึงกรณีคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ที่มีรายงานออกมาว่ามีการส่งเอกสารให้ศาลฎีกาไม่ครบนั้น ปปช.ส่งเอกสารให้ศาลไม่ครบทราบว่าในเรื่องเอกสารนี้มีจำนวนสองชุดเป็นชุดเล็กหนึ่งชุดและชุดใหญ่อีกหนึ่งชุดแต่เอกสารที่ปปช.ส่งให้ศาลเป็นชุดเล็กไม่ได้มีการส่งชุดใหญ่ไปให้ทำให้มีข้อมูลปรากฏออกมาว่าส่งให้ไม่ครบนั่นเองซึ่งก็เป็นข้อมูลที่แหล่งข่าวมีการระบุค่ะส่วนทางด้านของนายชาญชัยอิสระเสนารักษ์อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ก็ได้มีการเปิดเผยกับทีมข่าว The Critics ถึงการที่ศาลฎีกาอนุญาตให้นายทักษิณขอขยายเวลาว่าเนื่องจากวันที่ศาลสั่งให้ส่งคำชี้แจงต้องนับจากวันที่ได้รับทราบคำสั่งศาลจึงมีกระบวนการให้ปิดหมายที่ผู้รับจะได้รับหากอดีตนายกได้รับวันไหนก็จะต้องเริ่มนับจากวันนั้นโดยตนทราบว่ามีการปิดหมายที่ล่าช้าออกไปประมาณแปดวันดังนั้นเมื่อทนายทักษิณขอขยายเวลาออกไปทางศาลฎีกาจึงอนุญาตให้เลื่อนไปได้เพราะตามกำหนดมีเวลาให้ส่งคำชี้แจงภายในสามสิบวันโดยนับจากวันที่ได้รับหมายนั่นเองซึ่งก็ถือว่าเป็นขั้นตอนปกติที่ศาลให้ความยุติธรรม
คิดว่ามันเป็นเรื่องปกตินะเพราะว่าในหมายเนี่ยที่ผมดูแล้วเนี่ย ที่ที่กระบวนการพิจารณาที่ศาลสั่งไว้วันที่ผมที่เราไปรับหมายมาเนี่ย มันมีคนมีผมคนเดียวที่ได้รับหมายตอนนี้ในหมายนี่เขาก็เขียนว่าให้นัดพร้อมหรือไต่สวนในวันที่สิบสาม มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเวลา เก้าสามศูนย์ น หมายแจ้งคำสั่งและหมายนัดให้โจทก์และจำเลยทราบ โดยมีหนังสือขอให้ศาล ที่คู่ความ มีภูมิลำเนาในเขตอำนาจศาลดำเนินการจัดส่งหมายดังกล่าวแทนการส่งหมายหากไม่พบให้ผู้มีได้รับหมายชอบให้ปิดหมายให้มีผลทันที และมีหนังสือแจ้งให้ผู้บังคับบัญชาเรือนจำ กรุงเทพมหานครอธิบดีราชทัณฑ์และนายแพทย์ใหญ่ทราบโดยให้จดส่งทางไปรษณีย์ด่วน ตอนนี้เขาให้ส่งไอ้เนี่ย อีกฉบับหนึ่งเนี่ย พอดีอีกฉบับผมไม่ได้หยิบมา
ครับ
เขาให้ให้ส่งเนี่ย ให้ส่งภายในสามสิบวัน ให้ให้ชี้แจงภายในสามสิบวันโจทก์จำเลยนะ
ครับผม
เออหลังจากได้รับ หลังจากได้รับหมาย
แต่ศาลไปแปะที่ บ้านจันทร์สองล่าด้วยนะ
แปะเนี่ยมันแปะวันที่สิบสิบ สิบ มันเลยมันเลยมันนับไปเนี่ยมันได้แค่เจ็ดแปดวันไงมันเลยมาเจ็ดแปดวันไง
อ๋อครับผม
มันเลยวันที่สามสิบมาเจ็ดแปดวันมันก็เลยขอเลื่อนเป็นเดือนมั่งศาลเลยให้แค่เฉพาะเท่ากับสามสิบวัน
อ๋อ
การการให้แค่เจ็ดแปดวันนี่นะ
ให้เลื่อนให้เลื่อนไปตามตามระยะเวลาที่ติดหมายช้าอืม
ตามที่หมายศาล เออหมายศาลติดช้า
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีกาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ